คลิปนี้นะครับเราก็จะมาเพิ่มเสียง synth กันนะครับ เนื่องจาก เสียง synth ที่มีอยู่ตอนนี้มันมีแค่เสียงเปียโนที่ comp ถ้าเราเพิ่มเสียง synth ไปเพลงก็ จะดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะยกระดับของเพลงด้วยนะฮะ ไปดูกัน ผมจะสร้าง MIDI track ขึ้นมา1 track อันนี้เดี๋ยวผมจัดกรุ๊ปก่อน กีตาร์นี่เป็นสีส้ม สีอันนี้เป็นเรื่องของพวก ambience ใส่สี อะไรอะ สีนี้แหละ จะได้มองง่ายขึ้น synth เป็นสีม่วงนี้แล้วกัน นะครับ เอ้ยสีชมพูสิ โอเคมองง่ายขึ้นแล้ว ผมจะ copy คอร์ดเลยนะฮะ ลงมาแต่ว่ายังไม่มีเสียงนะครับ จากนั้นเราไปหาเสียง synth กัน ถ้าวิธีที่ได้ผลและเข้าใจง่ายที่สุดคือ preset ใช่ไหม เราก็หา preset ที่เราชอบเช่นเข้าไปที่ instrument เราจะไปเสียง synth ก็จะมี synth ต่างๆสมมติเป็น synth lead ก็ได้ครับ สมมุติมาอันนี้ลองลากมาดู ไม่เข้า อันเนี้ยน่าสนใจพอได้ละ จากนั้นลดวอลลุ่มมันมานิดนึงนะครับ เยอะละ พอมันอยู่กับ เปียโนที่มีอยู่จะเป็นแบบนี้ ไปฟังกัน
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลรินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหอมรันจวนชวนให้ฝัน เคยแอบนั่ง หอมรันจวนชวนให้ฝัน
เพิ่มกีตาร์นิดนึง
หอมรันจวนชวนให้ฝัน เคยแอบแนบเคียงกายอิงแอบไม่รู้กายใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างในตรงสุดลึกดวงใจถนอม เธออยู่ในนั้น
คราวนี้ จะสังเกตได้ว่าเมื่อมีหลาย track ขึ้นเนี่ย balance ของเราเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปเพราะว่า เวลาเราเอาอะไรมาใส่เข้าอันนึงปุ๊บอันนึงเหมือนจะถูกกลบเพราะว่าความถี่มันตีกันอยู่นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวไปจัดการที่ตอน mix ก็ได้ นะแต่คร่าวๆผมจะ EQ มันออกก่อน พวก ความถี่ที่มัน ดูกวนๆกับเพลงเช่น จัดการ cut ที่ mid side นะครับ สมมติตัดย่าน low ไปก่อนเพราะว่ามันมีเสียงตรงกลางเยอะเกินไป
หอมรันจวนชวนให้ฝัน เคยแอบแนบเคียงกายอิงแอบไม่
เดี๋ยวเรามา สร้างสีสันผ่าน Mix อีกทีหนึ่งในตอน Mix ตอนท้ายนะครับ คราวนี้ ตรงนี้ Breakdown เกิดไอเดียว่าจะตัดเสียงเปียโนออกตรงนี้นะครับ
ในใจ ที่อาจจะต้องเหนื่อยละแต่เธอจงลืมมันไปแล้วเริ่มใหม่นะ SK now 1 2 3 yeah.
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่า
ตัดอันนี้ออกไปเลย ก็จะเหลือแค่เสียง synth บางๆ
กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
คราวนี้ผมจะใส่ Auto Filter ตรงนี้ เข้ามา เพราะว่าอยากให้ตอน หลังท่อนแรปเนี่ยจะเป็นฮุกที่ถูก breakdown ลงมาเปลี่ยนหูคนนิดนึง
กลิ่นที่ไม่เคย
คราวนี้ ผมจะเปิดปิดใช้ Auto Filter แค่ท่อนนี้นะครับ ท่อนนี้ on ท่อนเดียว นอกนั้น off ใช่ไหม เพื่อที่ว่าพอร้องมาแล้วมันจะดูวืบลงไป แล้วก็จะ auto filter ที่ประมาณนี้ ท่อนที่จะส่งเข้าที่มีดนตรีเข้ามาเต็มๆเงี้ย ก็ทำให้เพลงมันดูไล่ระดับมากยิ่งขึ้น
ในใจ
ถ้าส่งไม่พออาจจะต้อง automation volume ด้วย อาจจะต้องให้มัน crescendo ขึ้นอีกก็ได้ เมื่อกี้เรามีเสียงที่มันเป็น picking picking อยู่ตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหม
กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา
เพิ่มตรงนี้ด้วย
ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
คิดถึงเขาบางทีอาจจะต้องเหนื่อยล้าให้เธอต้องลืมมันไปแล้วเริ่มใหม่นะ
แล้วตรงนี้ก็ตัดไปเลย ใช้ Auto Filter แค่ตรงนี้พอ
คิดถึงเขาบางทีอาจจะต้องเหนื่อยล้าให้เธอต้องลืมมันไปแล้วเริ่มใหม่นะ
โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับเสียง synth ผมว่าเดี๋ยวฟังภาพรวมแล้วก็จะตัดนู่นตัดนี่อะไรเงี้ยค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้เราได้ synth เกือบทั้งหมดแล้วล่ะ เจอกันคลิปหน้าครับ